วันนี้นะครับมีรถเข้ามาใหม่ BMW Z สี่ สามสี่ศูนย์ ไอ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาเห็นจากปกคลิปแล้วราคาว้าวมากๆนะครับผมสีแดงนี้เคยรีวิวกันไปแล้วนะครับอัปเดตนิดนึงรถหลุดจองนะครับหมายแรกที่จองเข้ามาลูกค้าไม่ผ่านไฟแนนซ์นะครับเผื่อใครเคยเล็งไว้นะทักมาได้เลยครับ
Yo, it's a war zone, homie.
สวัสดีครับพบกับผมกัปตันแมชคาร์ครับรถที่ใช่ราคาที่ชอบวันนี้มากับ Z สี่ ทั้ง สอง คันนี้นะครับโฉม จี ยี่สิบเก้า ทั้ง สอง คันนะครับโดยด้านขวาของผมเนี่ยคือคันสีแดงปี สองพันสิบเก้า กับตัว S-Drive สามสิบ ไอ นะครับซึ่งเราเคยรีวิวกันไปแล้วสำหรับคันนี้นะครับพี่ๆสามารถย้อนไปดูได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างโพสต์อีกทีนะครับถ้าสนใจคันนี้เข้าไปดูอย่างละเอียดได้เลยคันนี้ต้องแจ้งก่อนว่าณวันที่เราลงคลิปนะครับติดจองเร็วมากนะแล้วก็พี่ๆทักมาสอบถามกันเยอะมากแต่ว่าลูกค้าที่จองมาท่านแรกนะครับก็ไฟแนนซ์ไม่ผ่านครับทำให้คันนี้อัปเดตกันนิดนึงยังว่างนะครับพี่ๆคนไหนสนใจทักมาสอบถามได้เลยส่วนด้านซ้ายครับเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยกับตัว เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับทั้งสองคันนี้ก็ราคาต่างกันประมาณหนึ่งล้านบาทครับด้านขวานี้ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทสีขาว สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทชอบคันไหนเลือกกันอีกทีนะครับส่วนคลิปวิดีโอนี้อาจจะเน้นสีขาวรีวิวให้นิดนึงนะครับจะได้เห็นสภาพของคันสีขาวด้วยโดยอยากจะเริ่มที่ว่า คันสีขาวนี้นะครับจะได้เครื่องยนต์นะครับหกสูบ สามจุดศูนย์ ลิตร Twin Power Turbo นะครับแรงม้าตามรหัสของเขาเลยครับ สามสี่ศูนย์ สามร้อยสี่สิบ ตัวนั่นเองครับกับแรงบิดที่มาสูงถึง ห้าร้อย นิวตันเมตรเลยนะครับผมซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับก็จะแรงกว่าตัวคันสีแดงอยู่กว่าเกือบร้อยแรงม้าเลยครับก็เลือกเอาได้นะครับว่าเราชอบความแรงขนาดนั้นไหมหรือว่าจริงๆไม่ได้ซีเรียสกับความแรงระดับ สามร้อยสี่สิบ แรงม้านะครับก็จะหันไปที่ตัว S-Drive สามสิบ ไอ คันสีแดงนี้ได้เลยนะครับเพราะคันนี้ได้แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบแปด ตัวครับแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะครับผม สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบนั่นเองครับทั้งสองคันนี้ครับจุดหลักก็ต่างกันที่เครื่องยนต์ที่ผมแจ้งไปเลยครับแล้วก็จะมีจุดที่ต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับคือตัวของ เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ เนี่ยเขาจะได้ฟังก์ชันเรื่องของลำโพง Harman Kardon นะครับแล้วก็ช่วงล่างแบบ Adaptive M ครับแล้วก็เป็นตัว belt นะครับที่เป็นแบบดีไซน์แบบตัว M Package เขามาที่เหลือเนี่ยก็จริงๆคล้ายๆกันหมดเลยครับแตกต่างกันหลักๆคือเครื่องยนต์จริงๆที่ทำให้ทั้งสองคันนี้มีราคาที่ห่างกันนะครับผมส่วนสเปคเจาะลึกของตัวคันสีขาวเดี๋ยวเรามาดูสภาพกันดีกว่าครับว่าสภาพของคันสีขาววันนี้เป็นยังไงกันบ้างสภาพสีนะครับก็ใช้คำว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะไม่มีตำหนิใดๆเลยล้อแม็กต่างๆไม่มีรอยเลยด้วยรถปี สอง พันยี่สิบเอ็ด ครับ กับเลขไมล์ที่แค่ประมาณ หมื่น กิโลเมตรเนี่ยถือว่ารถใช้งานน้อยมากๆ ในระยะเวลา สาม ปีที่ผ่านมานะครับ ดูสภาพภายในได้เลยไร้ตำหนิเลยนะ คือไม่มีตำหนิสักจุดเลยครับ ทั้งตัวเบาะตัวคอนโซล ปุ่มต่างๆนะครับ ผ่านการใช้งานมาน้อยจริงๆ พี่ๆที่ถ้าชอบหา เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ อยู่เนี่ยผมว่าคันนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับส่วนออปชันเดี๋ยวผมสรุปไปให้แบบเร็วๆเลยนะครับ ก็คือตัวไฟหน้าเนี่ยได้เป็นตัวแบบ BMW LED มาให้แล้ว ตัวนี้ก็ครบทุกอย่างครับ เปิดเปลี่ยนอัตโนมัติเลี้ยวตามนะครับ เป็น Adaptive เรียบร้อยแล้วครับ ชุดแต่งครับ M Performance แน่นอนได้มาอยู่แล้ว เซ็นเซอร์ด้านหน้า เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ครบนะครับ รวมไปถึงตัวกล้องมีมาให้ ลายล้อแม็กนะครับ ได้มาเป็นลายแบบสีไทเทเนียมแบบนี้เลย แล้วก็ตัวของลวดลายเขาเนี่ยจะแตกต่างจากรุ่น เอส สามสิบ ไอ อยู่เล็กน้อยนะครับ ไม่ได้ต่างกันเยอะมากครับ ถ้าเกิดไม่ได้เปรียบเทียบกันผมว่าแยกแทบไม่ออกเลย แต่พอได้มีการเปรียบเทียบกันนะครับ ก็อาจจะแตกต่างกันนิดนึง ตัวเบรกครับคาลิเปอร์สังเกตได้มาเป็นตัว M P มาให้เรียบร้อยนะครับผมก็ดุดันแล้วก็เบรกดีมากๆตัวนี้ครับ ช่วงล่างแบบ Adaptive M นะครับผมแล้วก็ตัวกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าครับ ตัว Comfort Access นะครับปลดล็อกที่มือจับนะครับ มีมาให้ครบทั้งหมดเลย หลังคาก็แน่นอนรถเปิดประทุนนะครับ เปิดประทุนไฟฟ้าได้ ส่วนด้านท้ายหล่อสไตล์ บี เอ็ม โฉม จี ยี่สิบเก้า อยู่แล้วนะครับผมก็ได้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เส้นใหญ่มาให้นะครับ โลโก้ครับ เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ นะครับ สีโลโก้เป็นออกไทเทเนียมสวยงามมากด้วย แล้วก็นี่ปลายท่อคู่นะครับ ระบบต่างๆของตัวรถนะครับ เดี๋ยวไปดูในรถกันอีกทีแล้วกัน ว่าการนั่งเป็นยังไง ออปชันด้านในมีอะไรบ้างไปดูกันครับ ภายในครับผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรนะครับ ผมก็ต้องบอกได้เลยว่าเรื่องของที่นั่งเนี่ยก็นั่งได้ปรับเอนได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ ไม่ถึงกับแบบหลังตรง แล้วก็เรื่องของ legroom ผมก็สามารถปรับระยะที่ขับค่อนข้างที่จะสบายได้เลย แต่ความกว้างก็แน่นอนพอเป็นรถสปอร์ตนะครับ ความกว้างก็อาจจะไม่ได้นั่งสบายนั่งกว้างเหมือนแบบเปรียบเทียบเหมือนซีรีส์ห้าซีรีส์สี่ขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเทียบกับการฟังก์ชันการใช้งานแล้วผมถือว่าโอเคเลย แล้วก็วันนี้ครับเลขไมล์ที่เราถ่ายทำกันอยู่นะ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ ย้ำว่าเป็นเลขไมล์แท้สามารถตรวจเช็คได้ทุกอย่างนะครับผม คันนี้ service มาเข้าศูนย์มาชัดเจนครับ ตัว warranty ตัว บี เอส ไอ ก็ยังคงมีอยู่สำหรับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ส่วนออปชันครับที่ได้มาตัวเบาะนะครับ แน่นอนรถเป็นสีขาวตัวเบาะจะเป็นสีแดงนะครับผมตัวเบาะเป็นทรงสปอร์ตนะครับ ทรงแบบดูหรูหรามากนะครับ แล้วก็ปรับไฟฟ้ามี Memory Seat เพิ่มอีก แล้วก็ตัวลำโพงครับ ได้เป็นลำโพง Harman Kardon มาให้นะครับ ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยทรง M Sport นะครับ ที่พวงมาลัยเนี่ยมีฟังก์ชัน Adaptive Cruise Control Speed Limit นะครับ แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงทั่วไป ด้านหลังมี Paddle Shift นะครับผม แล้วก็หน้าไมค์เป็นแบบ Full Digital นะครับ ตัวหน้าจอ center ตรงกลางครับ ก็รองรับ Apple CarPlay เรียบร้อยนะครับผมเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วแล้วก็สามารถ touch screen ที่หน้าจอได้ครับ มีฟังก์ชันลูกเล่นเรื่องของตัวปุ่ม shortcut ที่ตรงเนี่ยแผงเกียร์ตรงนี้นะครับ ก็คือมีตัว Start Stop Engine โหมดการขับขี่ครับ Sport Comfort Eco Pro Adaptive นะครับผมก็ปรับช่วงล่างอะไรตรงนี้ จากปุ่มนี้ได้เลย เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold มีให้ครบทั้งหมดครับ ตัว iDrive ตรงกลางนะครับผมเลื่อนใช้งานค่อนข้างที่จะ smooth เลย แล้วก็ตัวนี้ครับมีการตกแต่งความหรูหราเพิ่มเติมมาด้วยไฟ Ambient Light นะครับสามารถปรับเปลี่ยนเฉดสีได้ด้วย แล้วก็ความสะดวกสบายเพิ่มเติมที่ได้มานะครับ ตัวนี้ได้ฟังก์ชันของ Wireless Charge นะครับก็คือวางโทรศัพท์ชาร์จได้เลย มีรูเสียบ ยู เอส บี ที่ชาร์จจุดบุหรี่นะครับก็ครบอยู่ในใต้เก๊ะตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันพื้นฐานการใช้งานทั่วไปของตัวรถผมถือว่าใส่มาให้ค่อนข้างที่จะครบเลยนะครับ เพราะว่าผมว่าตัว Adaptive Cruise Control นะครับได้ใช้ในชีวิตประจำวันแน่นอน ระบบต่างๆของตัวรถนะครับใช้อย่างแบบสะดวกสบาย แล้วก็ได้ความหรูหราที่ชัดเจนแน่นอนจาก เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ นะครับ และสำหรับพี่ๆที่สนใจ สามสี่ศูนย์ ไอ คันนี้นะครับ ก็เน้นย้ำราคากันอีกทีนะครับ สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทกับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ หมื่น นิดๆเท่านั้นนะครับ ส่วนคันสีแดงก็ยังอยู่นะครับ สนใจคันไหนทักมาสอบถามได้เลยครับ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท ปี สิบเก้า กับ สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม ช่องทางต่ออยู่บนหน้าจอแล้ว รายละเอียด detail เจาะลึกต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ที่ bio หรือว่าคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สามารถดูสเปคเปรียบเทียบของทั้งสองคันนี้ได้เลยนะครับ สนใจคันไหนทักมาสอบถามคันนั้นได้เลย ช่องทางต่ออยู่ที่ล่างหน้าจอแล้ว หรือถ้าด่วนๆนะครับ สามารถโทรมาได้เลย มีรถเก่าอยาก turn นะครับ เรารับ turn รถยนต์ทุกรุ่นด้วย แมทช์คาร์ของเราตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ อยู่ตรงข้ามสมาคมชาวปากใต้เลย หรือ search คำว่าแมทช์คาร์นะครับ มาพบกับ สอง คันนี้ตัวจริงได้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมกัปตันขอฝากเจ้า แซด โฟร์ สอง คันนี้ไว้เท่านี้นะครับ และอย่าลืมนะครับสำหรับคันสีแดงอยากดู detail เจาะลึกนะครับ มีคลิปแยกไว้ให้อยู่แล้ว สามารถเข้าไปดูได้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมกัปตันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ